เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตล่าสุดประจำวันที่ สิบสี่ กันยานะครับก็คือวันนี้เนี่ยแหละว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรแจ่มๆมาให้เราเล่นกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้กิจกรรมสายฟรีดีๆมาอีกแล้วครับผมแต่ก่อนที่เราไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับผมก็มีอะไรแจ่มๆกว่านั้นมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกมนี้นะครับนี่ผมแนะนำร้านนี้เลย ตุ่นมากับพอยต์ให้บริการเติมเงินออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะเกม Cabal เนี่ยบอกเลยว่าถูกสุดคุ้มสุดนะครับแล้วก็ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นด้วย หรือใครที่อยากจะเติมเงินเกมอื่นเนี่ยเขาก็ยังมีให้เติมอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พับจี Free Fire อาร์ โอ วี Valorant รวมไปถึงเกมยอดฮิตอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมเนี่ยทำการแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมว่าต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะบอกเลยนะครับว่าตุนมาพอยต์เนี่ยคุ้มสุดถูกสุดและแอดมินเนี่ยก็น่ารักด้วยเอาเป็นว่าอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆก็แล้วกันนะผู้ชมย้ำอีกทีนะฮะว่าคุ้มสุดถูกสุดและก็ชัวร์สุดนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ที่เป็น Official ของทางตัวเกมเลยนะครับก็คือเว็บ Cabal เนี่ยแหละโดยอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยวันที่ สิบสี่ กันยานะเขามีอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่โอ้โหเพียบเลยมีทั้งของลดราคาใน item shop ด้วยแล้วก็กิจกรรมสายฟรีสายเติมมากันครบเลยโดยกิจกรรมตัวแรกนะครับก็คือการตามล่าเจ้าบอสแฟรงกี้นั่นเองนี่โหกลับมาอีกแล้วบอกเลยว่านานๆมาทีแต่ว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับโดยกิจกรรมตัวนี้นะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยแหละวันที่ สิบสี่ นะหลังเซิร์ฟเปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ โอ้โหเดี๋ยวนะมีให้เล่นแค่อาทิตย์เดียวเองนะผู้ชมส่วนรายละเอียดในการเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะก็คือเขาจะมีช่วงเวลาในการเล่นกิจกรรมนะครับนี่ตามนี้เลยโดยในหนึ่งวันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่รอบด้วยกันนะครับก็มี สิบโมงห้าสิบ แล้วก็บ่ายสามโมงห้าสิบนะครับตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยก็คือสามทุ่มห้าสิบนาทีนั่นเองและพอถึงเวลากิจกรรมแล้วเนี่ยทางตัวเกมจะทำการ random map ขึ้นมา map หนึ่งนะฮะไม่รู้แหละว่าจะเป็น map ไหนเขาจะสุ่มนะและหลังจากที่ได้ map เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีเวลาให้เราเตรียมตัวสองนาทีซึ่งพอครบสองนาทีแล้วเนี่ย map ที่เขาสุ่มมาได้นะเขาจะเปลี่ยน monster ทั้ง map เนี่ยให้กลายเป็นเจ้าแฟรงกี้ตัวนี้เลยและหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือรีบไปตีเจ้าแฟรงกี้ตัวนี้นี่แหละซึ่งบอกเลยว่าตีง่ายนะเลือดมันไม่ได้เยอะแล้วมันก็ไม่ได้มี damage อะไรอยู่แล้วนะครับโดยระยะเวลากิจกรรมในแต่ละรอบเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าแฟรงกี้มันเกิดใน map แล้วนะเขาจะมีระยะเวลาให้เราเนี่ยห้านาทีในการไล่ตีแฟรงกี้ให้หมดทั้ง map เลยแต่บอกไว้ก่อนนะผู้ชมว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีเจ้าแฟรงกี้ทั้ง map ก็ไม่น่าเหลือแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลาสองนาทีนะก็ให้เราเตรียมตัวรอไว้เลยว่าเขาจะ random เป็น map ไหนมาแล้วก็ให้ไปยืนประจำตำแหน่งกันให้เรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าอีเจ้าตัวนี้หมด map เร็วแน่นอนทีนี้มาดูของ drop กันดีกว่านะครับนี่โอ้โหเดี๋ยวนะรอบนี้รู้สึกว่าจะมีเป็นขนบวกสิบสองมาให้ด้วย มึงลงทุนจังวะแต่ว่าขนบวกสิบสองเนี่ยเป็นขนดำอย่างเดียวนะพวกขนเงินขนทองเนี่ยไม่มีนะครับนี่เขาไล่ตั้งแต่บวกห้าบวกหกไล่ไปจนถึงสูงสุดเนี่ยบวกสิบสองนั่นเองนะครับทีนี้อันต่อมานะครับที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือแหวน cri บวกสามทั้งสองแบบนะ cri rate cri damage นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของใบออฟอาวุธด้วยนี่มีทั้งขั้นแดงด้วยขั้นขาวด้วยมีทั้ง Sword Amp Magic Amp แล้วก็มี cri rate ด้วยนะครับย้ำอีกทีนะฮะว่าใบออฟเนี่ยมีแค่อาวุธนะในส่วนของชุดเนี่ยไม่มีนะครับส่วนของอันต่อมานะครับที่เรามีโอกาสได้เนี่ยก็จะเป็นพวกผ้าคลุมนะครับนี่คุมไดเฟมทั้งสามแบบเลยแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวสี่แบบเลยนี่หว่ามีคุมรอด้วยและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคุมอาร์เคเดียมทั้งสี่แบบเหมือนกันโอ้โหอย่างแจ่มเลยท่านผู้ชมรวมไปถึงไอ้ถุงสุ่มนะครับเจ้าหิน Extreme เนี่ยก็มีด้วยทั้งแบบ normal แบบ rare แล้วก็แบบ epic ด้วยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันมีครบหมดเลยห้าแบบนี่หว่าย้ำก่อนนะครับว่าเจ้าถุงทั้งห้าแบบนี้เนี่ยมันเป็นถุงสุ่มอีกทีนึงนะต่อมาเนี่ยก็จะมีกระจกนี่โอ้โหขาดไม่ได้เลยสำหรับไอ้เจ้าแฟรงกี้นะฮะก็คือเจ้ากระจกทองนั่นเองและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเขายังมีกล่องสุ่มที่รีสัตว์เลี้ยงด้วยนี่เห็นไหมเป็น Repair Kit Box นะอันนี้เนี่ยสามารถ trade ได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึง Epic Boot ระดับสีส้มกับสีแดง โอ้ยมึงโคตรถูกใส่เข้ามาเพื่อและส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพวกขยะทั้งหมดแล้วนะครับก็คือพวกยาที่เราไม่ได้ใช้นั่นแหละอ่ะโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมบอสแฟรงกี้นะมีให้เราเล่นแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นตามช่วงเวลาเลยก็อย่าลืมมารอกันด้วยก็แล้วกันนะครับทีนี้กิจกรรมต่อมานะครับก็ยังคงเป็นของสายฟรีเหมือนเดิมในเหตุเจ้ากล่องสุ่มลุ้นแลกกลับมาอีกแล้วโดยกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอากล่องสุ่มนี่แหละมาขายในเกมนะที่เจ้า เอ็น พี ซี ตัวยูนตัวนี้นะครับนี่กล่องละ ยี่สิบ เอ็ม อ่าบอกไว้ก่อนนะหนึ่งกล่องในราคา ยี่สิบ เอ็ม ในเกมนะครับไม่ต้องใช้เงื่อนไขในการซื้ออะไรทั้งนั้นแค่มีเงินเนี่ยจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อได้เลยซึ่งผมบอกเลยว่าราคาเงิน M น่าจะขึ้นแน่นอนนะครับโดยกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นี่แหละไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เลยนะโอ้โหเกือบสิ้นเดือนเลยนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราเนี่ยต้องเตรียมเงินไปนะหนึ่งกล่อง ยี่สิบ เอ็ม เอาไปซื้อที่เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะไปกดซื้อให้ดูด้วยนะฮะและในส่วนของ drop นะครับที่มีโอกาสได้จากในกล่องโอ้โหเดี๋ยวนะมีแต่ของดีเยอะนะเนี่ยมีใบใบออฟของชุดขั้นขาวด้วยแล้วก็มีขั้นแดงด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นใบ Magic Amp Sword Amp Max Rate Cri Rate โอ้โหใบแพงๆมึงมาเพียบยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวนะมีอันนี้อะไรวะเนี่ยเป็นกล่อง costume ปีกโอ้โห trade ได้ด้วยอย่างแจ่มครับผมมีปีกที่เป็นตัวแพงๆด้วยนะอย่างเช่น Evil Succubus ตัวนี้นะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยเมื่อก่อนแพงนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีปีกอื่นๆอีกเพียบเลยโอ้โหเดี๋ยวนะมึงมากันแทบหมดเลยใช่ไหมเนี่ยปีกต่อมาเนี่ยก็จะเป็นมอไซค์นะครับนี่มีทั้ง Blue ด้วย อาร์ ดับเบิลยู สาม พี ดับเบิลยู ห้า คิว ดับเบิลยู เจ็ด โอ้โหสองรูมาเรียบร้อยแต่ไม่ได้บวกนะท่านผู้ชมเราต้องไปบวกเอาเองนะครับรวมไปถึงพวกบรรดาหินปลดทั้งหลายเนี่ยก็เอาใส่เข้ามาด้วยนะมีทั้งขั้นแดงขั้นขาวเลยนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยก็เออจะมีพวกหินเจาะด้วยนะครับมีทั้งเจาะแดงเลยแล้วก็เจาะขาวด้วย Perfect Core ขั้นแดงขั้นขาวก็มากันครบเลยท่านผู้ชม รวมไปถึงพวกหินกันแตกนะพวก safety guard เนี่ยทั้งขั้นแดงขั้นขาวก็มาด้วยนะครับนี่กันแตก ดี วาย ก็มาเขาด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเขาใส่ของดีๆเข้ามาในกล่องนี้เยอะนะเนี่ยเห็นไหม Perfect Core ตามเอ่อตามระดับก็มีนะครับขั้นขาวขั้นแดงถึงอันนี้บวกเท่าไหร่วะเนี่ยบวกสิบสามแต่ถ้าเป็นขั้นเขียวเนี่ยได้ถึงบวกสิบสองเลยนะครับแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะมีของดีๆเยอะนะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะมีขยะแทรกเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยคิดว่าน่าจะน่าจะคุ้มกันนั่นแหละแล้วก็ราคาเงิน M น่าจะแพงแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าคนน่าจะมาเปิดกันเยอะนะครับทีนี้กิจกรรมต่อมานะครับอันนี้ของสายเปย์แล้วนะฮะก็คือไอ้เจ้ากล่องขาวในเกมนะครับนี่รอบนี้เขามีอะไรเนี่ยพวกประดับนะบวกสิบห้าทาริสบวกสิบกันแตกอันนี้กันแตกม่วงโอ้โหตัวแพงเลยเอาเป็นว่ามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับนี่เจ้าตัวนี้พวกประดับที่บอกไปเลยนะครับมีหินกันแตกม่วงด้วยส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น costume นะนี่โหดูออฟซะก่อนโคตรยั่วใจแต่บอกเลยว่าใครเผลอไปกดสุ่มนี่งานเข้าเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่เคยได้ถาวรกันเลยนะครับทีนี้กิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการคูณของเซิร์ฟเวอร์นะภายในเดือนนี้นะครับนี่สองรอบเหมือนเดิมรอบแรกเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดกันยานะครับก็คือพรุ่งนี้นี่แหละส่วนรอบที่สองเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากันยาไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาเลยนะครับโดยการคูณของเดือนนี้เนี่ยทั้งสองรอบนะก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อคูณ อี เอ็กซ์ พี นะฮะแล้วก็โอ้เดี๋ยวนะไม่มี drop เลยมีแต่ อี เอ็กซ์ พี ทั้งนั้นเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่รอพวกคูณ drop rate เนี่ยอาจจะต้องรอในเดือนถัดไปนะครับและส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็จะเป็นพวกของแพ็กเกจต่างๆใน item shop นะที่เขาจัดมาให้เราซื้อกันนะครับไปทีนี้ผมว่าเราไปสุ่มกล่องกันซะหน่อยดีกว่า โดยเริ่มต้นนะครับก็ให้เราเนี่ยย้ายไปที่เมืองบอดี้ไอนะนี่ไปที่กลางเมืองเสร็จแล้วก็ไปหาเจ้า เอ็น พี ซี ตัวยูนนี่ตัวนี้เลยครับผมโอ้โหขาประจำของเรานะฮะกล่องอยู่ไหนเอ่ยปุ๊บเมื่อเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเจ้ากล่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่กล่องละ ยี่สิบ เอ็ม เอามาสักกี่กล่องดีโอ้โหเงินไม่ค่อยมีด้วยเอาสักห้ากล่องก็แล้วกัน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับจัดไปครับผมปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเปิดได้เลยท่านผู้ชมนี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวเปิดทีเดียวไปเลยจัดไปปึ๋งโอ้โห ชีวิตไหนขอดูหน่อยซิว่าได้อะไรมาบ้างโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้พวกกล่องสุ่มมีโอ้โหเดี๋ยวนะขอเช็คราคาเลยก็แล้วกันนะครับว่า หนึ่งร้อย เอ็ม เราจะคุ้มหรือเปล่าโดยเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนี่อีเจ้ายาตัวนี้ยี่สิบขวดผมขายได้ หก เอ็ม นะหักภาษีแล้วก็ตีไป หก เอ็ม ถ้วนถ้าขายออกนะอันนี้ย้ำไว้ก่อนส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเอ่อตัวกันแตกเข็มขัดนะฮะแต่ว่านี้ยังไม่ได้ไป craft นะเราต้องไป craft อีกทีนึงนะครับนี่ขายได้แบบหักภาษีแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ เก้าสิบ เอ็ม โอ้โหเดี๋ยวนะแค่อันนี้อันเดียวเนี่ยผมเกือบคืนทุนแล้วท่านผู้ชมทีนี้อันต่อมานะครับก็จะเป็นพวกกล่องโอ้โหเดี๋ยวนะกล่องอันนี้ ห้าสิบ เอ็ม นะฮะตีไป ห้าสิบ เอ็ม ส่วนอีกกล่องนึงนี่ก็ ห้าสิบ เอ็ม เหมือนกันแล้วก็หินเพอร์บวกหกนะครับนี่ตัวนี้เลยโอ้โหเม็ดละ เอ็ม กว่านี่ไม่ต้องไปนับมันก็แล้วกันโดยรวมเนี่ยบอกเลยว่ากำไรนะกำไรเกือบเท่านึงเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการอัปเดต patch ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายนนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม